สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามีความรู้ใหม่ๆมาแนะนำกันนะครับสำหรับคนปลูกน้อยหน่าคนชอบกินน้อยหน่า เอ่อคือผมก็ได้ ความรู้โดยบังเอิญนะครับโดยความที่ว่า ว่างไม่มีอะไรทำก็เลยทำ แล้วมันบังเอิญประสบความสำเร็จก็เลยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับรู้แล้วก็นำไปใช้กันนะครับ เพราะบางทีเราก็ไม่รู้เอ๊ะปลูกมาทำไมไม่ได้กินไม่ได้ลูกไม่ได้กินผลมันเลย มีแต่ดอกพอมีดอกแล้วก็ร่วงมีดอกแล้วก็ร่วง นี่ถ้าต้นไม้มันสมบูรณ์นะครับมันถูกผสมเกสรแล้วเรียบร้อย เราต้องช่วยมันนิดนึง ถ้าจะช่วยมันแล้วจะทำให้มันได้ลูกเยอะนะครับ ก็คือวิธีการนี่นะครับเห็นดอกเกสรนะครับ ที่มันแก่เนี่ย ที่มันถูกผสมแล้วไหนวะ เห็นก็ไม่รู้นะ มองเห็นใกล้ๆเนี่ยครับ มือมืออยู่ไหน นะครับดอกที่มันแก่แล้วเนี่ยนะครับเราต้องช่วยบิดมันนิดนึงให้มันให้เปลือกให้กลีบดอกมันร่วงไป มันก็จะเหลือ ตัวเมียเกสรตัวเมีย นะครับมันทำให้ โอกาสการที่จะติดลูกมันง่ายเนี่ยลูกที่อยู่ข้างๆกันที่เริ่มโตนี่ก็คือผลจากการทำนะครับ มีหลาย ลักษณะนะครับอันนี้คือลักษณะที่หนึ่งคือกลีบดำแล้วร่วงนะครับเราพร้อมที่จะ บิดได้เลยเพราะว่าเขาถูกทำการผสมพร้อมแล้ว นะครับต่อไปก็คือแบบที่เป็นยังเป็นดอกสดอยู่ แต่เขาคิดดดูขั้วข้างในนะครับเขาจะมีลักษณะเป็นสีดำ นะครับ แดดแดดแดดมันย้อนแสงเลยมองไม่ค่อยเห็นนะครับให้เราดึงออกได้เลย นะครับเขาก็จะเหลือเกสรตัวเมียออกเป็นสีขาวๆนะครับเมื่อเราทำการ เด็ดแล้ว ลูกมันที่มันมีทำการผสมมันก็จะเริ่มเจริญเติบโต นะครับ ดึงออกได้เลยนะครับถ้ามันถ้าลักษณะมันเริ่มบานแล้วข้างในเป็นสีดำ แล้วคิดว่าน่าจะผสมแล้วส่วนมากจะติดนะครับเพราะเท่าที่ทดลองเนี่ย ติดลูกเล็กลูกน้อยเต็มไปหมดเลยจนเหลือเชื่อไม่คิดว่ามันจะติด ผมก็ทำเล่นๆไป ทำเล่นแต่ว่ามันได้ผลจริงก็เลยเอามาแนะนำนะครับเห็นไหมเนี่ย เราเห็นมันข้างในมันสีดำแล้ว เราก็เริ่มดึงได้เลยเนี่ยเราก็จะหลุดอย่างนี้ นะครับเนี่ยมันก็ติดหมดทุกลูกนะ ที่ทำทำเนี่ย นี่ก็ติดเนี่ยเริ่มดำแล้ว ก็ดึงปั๊บมันก็จะถ้ามันร่วงก็ไม่เป็นไรนะครับแสดงว่ามันไม่ได้ผสมหรือว่ามัน ขั้วผลมันไม่แข็งแรงเราก็ปล่อยก็ถือว่าเสียไป แต่ถ้า ดึงแล้วมันหลุดได้ก็แสดงว่ามันพอมันผสมเรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยดึง เรียบร้อยดึงออกมานะครับ เออ นะครับดึงกีบมันออกมา กีบมันไม่ต้องใช้แล้วเพราะมันทำการผสมไปแล้วตัวเมียตัวผู้ นะครับพอเราดึงแล้วมันก็จะติด มาดูตัวอย่างกันนะครับที่มันติดแล้วที่ที่ผมคิดว่าเออมันทำได้จริง มันก็สำเร็จ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงจุดที่ผมจุดเริ่มต้นที่ผมทดลองทำแล้ว เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอะไรเงี้ยผมว่ามันสำเร็จนะครับดู นะครับอันนี้จากกิ่งเดียวที่ยื่นออกมาจากกิ่งเมนนะครับ ออกมาซ้ายขวาเป็นสองกิ่งนะครับแล้วกิ่งเนี้ยมันผมว่างผมก็เลยลองทำดู นะครับก็ได้อย่าง